ดูนะกำหนดให้ค่า r เป็นจำนวนจริง ความสัมพันธ์ใดต่อไปนี้เป็นความสัมพันธ์เป็นฟังก์ชันหนึ่งต่อหนึ่งจาก r ไป r โอเค เวลาที่เจอประโยคอย่างเงี้ยระวังบางข้อไม่ใช่ฟังก์ชันด้วยนะ <laughs> โอเคป่ะ อ่า เป็นฟังก์ชันหนึ่งต่อหนึ่งจาก
ต้องด้วยนะ
r ไป r อืมคำว่าฟังก์ชันหนึ่งต่อหนึ่งแปลว่า ถ้ามันมีสองก้อนใช่ไหมมี x มี y ใช่ป่ะ หรือ y คือ fx อย่างเงี้ยถูกป่ะ มันต้องมีเส้นเดียว ไปหาทุกตัว และ x ต้องใช้หมด ถูกไม่ถูก y อาจจะเป็น subset ก็ได้นะครับ โอเค นะอ่าหรือหมายอีกทีหนึ่งคือโดเมนมันคือ r มันต้องมีทุกๆค่า x โอเคนะ ต้องมีทุกๆค่า x และทุกๆค่า x จะต้องมีค่า y ทุกๆค่า x จะต้องมีค่า y
ต้องเป็น
ใช่ หรือพูดใหม่อีกทีนึง คือถ้าว่าเป็นกราฟ x กับ y นะฮะ ถ้าว่าเป็นกราฟ x กับ y ในทุกๆ x จะต้องมีค่า y ในทุกๆ x ต้องมีค่า y ทุกๆ x ต้องมีค่า y มีไปเรื่อยๆ กราฟมันจะเบ้ยังไงก็แล้วแต่ในทุกๆ x ต้องมีค่า y สมมติลากกราฟได้อย่างนี้ ฟับ โอเค
อืม
ถ้าเราตัดแนวเส้นตรงดิ่งลงมา นี่คือการพิสูจน์ฟังก์ชันถูกป่ะ ต้องเป็นฟังก์ชันนะครับ
อืม
ถ้าเราตัดแนวเส้นขวางคือการพิสูจน์หนึ่งต่อหนึ่งแต่นี่เขายังไม่ได้สอนแต่ครูสอนไปเลย พิสูจน์หนึ่งต่อหนึ่งคือตัดเส้นขวางสีชมพูเนี่ยนะฮะ ถ้ามันตัดจุดเดียวก็ถือว่าเป็นฟังก์ชันหนึ่งต่อหนึ่งจบเท่านี้ ดังนั้นสรุปง่ายๆ คือข้อหนึ่งถึงสี่อ่ะทันไหม
เอ่อแนวตั้งคือดูว่าเป็นฟังก์ชัน
ใช่ แนวนอนดูว่าเป็นหนึ่งต่อหนึ่ง
ส่วนแนวนอนเป็นตัวหนึ่ง
ครับผม โอเค
แต่ก่อนจะดูแนวนอนต้องดูแนวตั้งก่อน
ถูกถูกต้องดูแนวตั้งก่อน บางทีแนวนอนมันเป็น แต่ว่าแนวตั้งไม่เป็นฟังก์ชันก็คือผิดตาแรกนะครับดังนั้นก็คือเขาถ้าเราพอตกราฟในแต่ละข้อได้อะมันก็แทบจะจบแล้วแหละอ่ะเรามาดูกัน เรามาดูกัน นักเรียนดูข้อหนึ่งกับข้อสองสิครับ มันเป็นยังไง ข้อหนึ่งกับข้อสองหนึ่งกับสอง
มันสลับข้างในข้างนอกกันเฉย
ใช่ แล้วมันเป็น absolute คำว่า absolute แปลว่ากราฟมีแนวโน้มจะเป็นรูปตัว V จริงไม่จริง เคยเรียน absolute แล้วใช่ป่ะ ใช่ไหม absolute อะกราฟมีแนวโน้มเป็นรูปตัว V จะ V คว่ำ V หงาย V ตะแคงซ้าย V ตะแคงขวา ยังไงมีแนวโน้มรูปตัว V
ๆอ่ะ
เออ ดังนั้นคำว่าตัว V เนี่ย มันก็ต้องมีสภาพหนึ่งผ่านจุดสองจุดแน่เลยอ่ะ เห็นเปล่า เห็นไม่เห็น
อืม
เพราะนั้นถ้าเป็นครูคิดอะข้อหนึ่งข้อสองครูจะเก็บไว้ทีหลังเลยครูจะไม่คิดมันมันน่าจะผิด โอเคป่ะ อ่ะจริงป่ะล่ะมันเป็น absolute ไงกราฟต้องเป็นรูปตัว V ไง นะ อ่ะทีนี้เรามาเหลือข้อสามกับข้อสี่นะฮะเหลือข้อสามกับข้อสี่ เวลาแก้สมการ absolute เนี่ยเธอเอาโทษทีเวลาแก้สมการไม่ใช่ absolute เขาเรียกอะไรนะ square root อะ มันมีเงื่อนไขว่าข้างใน root ห้ามติดลบใช่ไม่ใช่ถึงจะเป็น r
อืม
เพราะนั้น x กำลังสองลบเอ่อบวกหนึ่งต้องมากกว่าเท่ากับศูนย์นะครับ x กำลังสองบวกหนึ่งต้องมากกว่าเท่ากับศูนย์เสมอ นะฮะ แล้วมันมีอีกวิธีหนึ่งในการแก้สมการเรื่องของ absolute อ่ะ คืออยู่ๆเราก็มั่วจับยกกำลังสองไปสองข้างเลยเคยทำปะ อ่าฮะพอเรามั่วจับยกกำลังสองสองข้างปุ๊บเนี่ย เราก็จะได้ถอด absolute ออกได้ถูกป่ะแล้วเราค่อยแก้สมการใช่ไหม อ่าแล้วนักเรียนดูนะพอเราถอด absolute ออกนะสิ่งที่เกิดขึ้นคือกราฟอะไรรู้ป่ะเธอเห็นไหมเธอเห็นไม่เห็น โหไม่มีสีแล้วเอาสีชมพูแล้วกัน นี่กราฟอะไรจ๊ะ y กำลังสองกับ x กำลังสองนี่กราฟอะไร เรียนภาคตัดกลวยมาแล้ว ฮะ <laughs> กราฟอะไรเร็ว
จำไม่ได้แล้ว <laughs>
เฮ้ยที่มัน x กำลังสองบวก y กำลังสองเท่ากับ r กำลังสองอะกราฟอะไร กราฟอะไรกราฟอะไร
อะไรวะ
วง โหนี่คือแทบ
ดีเหรอ
แทบจะบอกแล้ววงกลมที่เธอวงรีไงมันเท่ากับ r รัศมีไงวงกลม นะฮะหรืออาจจะเป็นวงวงรีก็ได้ คือยังไงมันเป็นวงอ่ะเพราะนั้นไอ้คำว่ากราฟเป็นวงคือสภาพนี้ถูกไม่ถูก
อืม
อ่ะไหนพอกราฟสภาพนี้เธอลองลากเส้นนี้ตัดกี่จุด สองตัดกี่จุด โอ้โหแทบจะไม่ได้เป็นฟังก์ชันเลยนะจะบอกให้ โอเค ถึงแม้ว่าจะมีเงื่อนไขนี้ช่วยก็เหอะมันจะได้ครึ่งวงรู้ป่ะ มันจะได้ครึ่งวงอาจจะได้ครึ่งวงนี้ แต่ครึ่งวงนี้มันก็จะไม่เป็นอย่างหนึ่งอยู่ดีมันจะตัดสองสองจุดอยู่ดี
ก็จะไม่เป็นหนึ่งต่อหนึ่งอยู่
ทันป่ะ ใช่หรืออาจจะไม่ได้เป็นฟังก์ชันอยู่ดี โอเค เพราะฉะนั้นคำตอบที่ถูกสำหรับข้อนี้น่าจะเป็นข้อ
สาม
สามนะจ๊ะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูเฉลยกันนะนี่เราใช้วิธีเดาจากความรู้ที่เราเคยเรียนกันมาใช่ไหม ทั้งในเรื่องของ
กินรัดในการ อบเปล่า
ไม่แต่โจทย์ฟังก์ชันมันทำอย่างนี้จริงๆเธอ คือ พอมันเรียนความรู้มาประมาณนึงแล้วอะนะฮะ มันก็เอามาประยุกต์ เพราะว่าหลักๆของเรื่องฟังก์ชันเนี่ยเขาต้องการให้เราแปลภาษาคณิตศาสตร์ให้ออกนะครับ โอเคป่ะ